รู้ไหมเสน่ห์ของการ
ทำอาหาร
ที่ท้าทายคืออะไร มันคือการเอาชนะมากกว่าอุปสรรคที่เรามองเห็น คือการก้าวข้ามความกลัว ความไม่มั่นใจอาน้ำเมียเอา มากว่าที่เราไม่เข้าใจ ที่จริงแล้วเราก้าวข้ามทุกความท้าทาย เพราะเราอยากเอาชนะอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ประยุทธ์จันทร์โอชา
New
Revo นะ
Diamond Series
Live
กระทะ Korea King
มันคือการเอาชนะมากกว่าอุปสรรคที่เรามองเห็น คือการก้าวข้ามความกลัว ความไม่มั่นใจ และสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ที่จริงแล้วเราก้าวข้ามทุกความท้าทาย เพราะเราอยากเอาชนะอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ประยุทธ์จันทร์โอชา